โอเค สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันนะครับผมใน part ที่ ห้า แล้ว โอเค วันนี้เราจะไป Nether โอเค อัปเดตเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ทำหนังสือ enchant เวลสามสิบตันแล้วครับผมนะ เดี๋ยวรอทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวว่าจะทำชุดเกราะ diamond และเอาไว้ part หน้าแล้วกัน part นี้ขอลุยชุดเกราะ เหล็กก่อน เดี๋ยวเอารองเท้าทองติดไปดีไหม ต้องใส่รองเท้าทองก็ดีกันนะ เพราะว่า เผื่อเจอไอ้ piglin ใช่ไหม เออจะได้เดินทางง่ายๆหน่อย แล้วก็อาหงอาหารก็เตรียมไปแค่นี้ แอปเปิลทองก็ จะเตรียมไปดีไหม เพราะว่า ผมก็แอบไปฟาร์มมานิดนึง นะผมแอบไปฟาร์มมาเล็กน้อยเนาะเนี่ย golden nugget แล้วก็หมู่บ้านไกลๆตรงนู้นน่ะมันมีจุดหนึ่งครับ แล้วก็มีซากเรือร้างด้วย ก็เลยได้ที่ปรุงยามาแบบเพราะว่าไปโดนจากหมู่บ้านมานะผม โอเค มีอะไรมาขายบ้างเนี่ยฮะ ที่คุณ Unbreaking ต้นไม้ jungle เอานมแลกเป็น emerald มันคุ้มไหมเนี่ย ไปชุดเกราะก็น่าจะประมาณนี้แหละเหตุผลที่ผมไปหา นอกรอบมาก่อนเพราะว่ากลัวว่าถ้าผมอัดคลิปไปแล้วแล้วมาหาตอนช่วงอัดคลิปเนี่ย เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะผมก็เลยอ่ะ อัดมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวไว้ไว้โอกาสจะทำเอ่อไปหา ปะไปหาปราสาท piglin เนาะแล้วก็ไปหา netherite ด้วย นะครับแร่ netherite นะครับผมนะเนี่ยแร่ควอตซ์ก็เก็บไปก็ได้นะ จริงไอ้พวกแร่ควอตซ์เนี่ยเราเอาไป เอาไปทำอย่างอื่นได้เนาะ nether quartz มา นี่ถ้าได้ถ้าได้ Unbreaking เมื่อไหร่นะโลกกู มีวันพังแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมนะโอเค งั้นก็ต้องฟาร์มลูกธนูก่อนเพราะว่าลูกธนูเราหมดง่ายเหลือเกินเนาะ โอเค แดน soul sand นี่มันเยอะจริงๆคือผมไปเช็คมาแล้วปราสาทอ่า ปราสาท Nether ก็ ค่อนข้างที่ใหญ่อยู่นะผู้ชมไม่ได้แบบว่า เล็กนะแล้วก็ปราสาท Nether มันอยู่ติดกับอ่าแดน crimson นะครับซึ่ง ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงตรงนั้นก็มีอ่า slime นะผมนะ โอเคทีเนี้ยต้องระวังอย่างหนึ่งคือต้องระวังพวกอ่า แก๊งนรกทั้งหลายแหล่ปากาโฮนะครับระวังให้ดีเพราะว่าเผื่อเราโดนลูกหลงหรือเราหรือเราตกไปแบบโง่ๆจะโดนลาวาก็ได้นะผมนะ เก็บ glowstone ไปนะครับก็เอาไป <laughs> เอาไป ประตูสวรรค์ไม่มีไม่มี เออ มันจะยิงมาไหม ไม่เดี๋ยวก็จุเอาแล้วกันนะผมไม่อยากจะใส่อะไรมาเท่าไหร่ เห็นยังเห็นกูยังเอาไม่เห็นเลยโอ้เอออะไรวะงงวะไม่เห็น นี่ถ้าเห็นมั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 นใส่ผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยเลี้ยงน้องน้องปลาโห่เนาะน้องแก๊สเดี๋ยวค่อยไปเลี้ยงมันเพราะว่า ไปหาวิธีก่อนผมก็จำไม่ได้ต้องทำอะไรบ้างละ ผมเจอทั้งอ่าแดน crimson กับแดนเขียวด้วยเป็นอ่า Enderman เดี๋ยวไว้ปั๊มอ่า ender pearl กันจะได้ไม่ต้องไป ไปสู้มันในถ้ำ โอเคนี่ครับเจอแล้วผู้ชมโอเคเราได้ Nether wart แล้วไปกลับเลยเนี่ยไม่ได้ดิเราต้องไปหา เปลวไฟด้วยครับอ่า เข้าบนนี้ก็ตันเนาะมี glowstone ปิดละดี แต่ปัญหาคือไอ้ Skeleton Wither เนี่ยเดี๋ยวผมขอเตรียมนมนมเรามีแค่สองถังนะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปก็รอก่อนนะผู้ชมผมจะอัดเกมอะไรเพราะว่าตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็เล่นแต่เกมฟาร์มนะผมเล่นแต่เกมฟาร์ม เล่นกลับไปเล่น Wuthering Waves บ้างแล้วกลับไปเล่น Roblox แบบ Blox Fruits นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าช่วงนี้ทำไมถึงลงลงเกมช้าก็ ผมไปฟาร์มอยู่ อุ้ยเชียพูดปุ๊บก็มาแล้วว้าอย่าเพิ่ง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 ได้ไหมอ่ะอย่าเพิ่งได้ไหมอ่ะพี่ชาย มาดิ อ่าได้เหลี่ยมแล้วอ้าว ตีขาตีขาเลย ตีขาเลยนี่แหละ นี่ อ้าวได้สูตรใหม่แล้วไง แล้วผมได้ enchant นี่นะผมนะ loot looting ก็คือสามารถ drop ของได้สองชิ้นขึ้นไปนะครับผมนะ ก็มีโอกาส drop หัว Skeleton Wither ด้วยเนาะ ไม่แน่นะ ถ้าอยากหาทำก็เดี๋ยวสู้บอสแม่งเลยนะครับ <laughs> ขอสู้บอส Ender Dragon ก่อน ถ้าสู้ไหว เดี๋ยวมาสู้บอสตัวนี้กัน ทีนี้ดูซ้ายขวาด้วยว่า มีอะไรหรือเปล่า มีดาบทอง มีอันม้า ม้าเรามีอยู่ที่บ้านแล้วค่อยไปว่าอีกที ปึ๊บจะเอโอ้ มา สู้แบบลูกผู้ชาย ลงมาดิ ลงมา ลงมาดิ ลงมา อันนี้ <laughs> มันเขาจะปรับเสียง Skeleton Wither ใหม่นี่หว่า อืม นี่แหละ เราสู้แบบใหม่เราก็ชนะแล้ว เออ ค้นพบเองก็วันนี้เลยนะครับ คิดเองสดๆเลยนะครับ เออ วิธีการสู้แบบใหม่ก็ ง่ายๆ เนี่ยเราอยู่แดง crimson ได้เป็นไง หมูหมูควิดควิดหาย เฮ้ย เราเจอแล้วครับ เจอตัวแท่งไฟแล้ว เสียงอะไรวะ ซ้ายขวา อ๋อ ไป ผมเช็คก่อนแล้วกัน ทางไหนไปแล้วผมจะอุดรูไว้จะต้องต้องไปต่อนะครับ โอเค ได้ อ่า ของที่ต้องการมาละ อันนี้เป็นของแต่ง อันนี้นี่หว่า ของแต่งสำหรับ อ่า ชุดเกราะเนาะ เจอแท่งไฟแล้วแหละ อืม เปิดพอดี เรียบร้อยครับผมนะ ฝั่งนี้ตัน แต่ฝั่งนู้นไม่ตัน โอเค โอเค ฝั่งนี้เคลียร์ครับ กล่องนี้ก็ไม่ไม่เอากลับนะ ไว้ไว้งี้แหละ ที่บ้านมีเยอะแล้ว อุ๊ย โอ้ตกใจนะแมนนะโถ บ้าเอ้ย มายืนสี่ขาตรงนี้เหรอ ยืนสี่ขาเหรอวะ อ๋อ แต่ว่าลืมไปว่าปราสาท แต่ว่าตรงนี้มันใกล้นี่ไง มันใกล้ โซน Enderman พอดีนี่หว่า ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม Enderman ถึงมานรกได้ เปิดทางนมก็ไม่ได้ใช้แล้วมั้ง เพราะว่าสุดท้ายผมก็ป้องกันตัวเองได้ แต่กูว่าต้องใช้แล้วป่ะ มาเลย อันแน่ อ่า กูแย่แล้ว <laughs> กูแย่แล้ว อืม ถอยก่อน ตีแล้วถอย ตีแล้วถอย ตี อุ้ยมันมันแรงมากนะผู้ชมโอเคตอนนี้เราได้หัว Wither แล้วผู้ชม แล้วปราสาทมันไม่ได้แบบ มันดูโอ้โหใหญ่มากๆนะผมนะเออ พูดอย่างนี้แล้วว่าใหญ่มากๆครับก็ เอาเราสำรวจเป็นตายผมว่าเสียงอยู่ใต้ตีนแน่เลย ทางนี้มันไปได้ปะออกมาตันนี่เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยก็ว่ายินเสียงอะไรประหารนี่แม่ อืมมาได้ปะล่ะ เฮ้ยมามาได้ด้วย ดูหลังก่อนโอเค ปึ๊บกัน โอ้ยโอเค นี่แหละ นี่แหละปัญหาเรามาแล้วแม่งหายไปสามหลอดเลย นี่แหละอันตรายนะครับผมนะก็โปรดระวังด้วยกำลังคิดว่ากูควรไปต่อแล้วกูควรจะกลับดีไหมเพราะว่าเราได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ไม่ไหวจริงๆว่ะถ้าคือถ้าไม่ใช่ hardcore ผมลุยไปแล้วนะครับผมเออ แต่เนี้ยเราเจอ ที่ปั๊มนรกพอดีไอ้ที่ปั๊มแท่งไฟพอดี ระยะสู้เลย อ่ามีรูด้วยชนะแล้ว นี่ครับมีจุดเกิดอุ้ย โอ้ยเหี้ยตกใจหมดตกใจหมดแม่ประหารดีไหม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว ผมยืนฟาร์มดีไหม ไหนๆก็ นี่แหละ อืม โอเค แท่งไฟมีอีกเหรอ โอ้ย โอเค ถ้าอย่างนั้นผมขอยืนปั๊มแป๊บนึง โอเค ผมว่าผมควรจะกลับบ้านดีไหม <laughs> มันที่แคบแล้วมันเล่นยากว่ะ เออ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  อืม โอ้ยประหารดีไหม เฮ้ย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 ไม่เอาหน้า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  ถอยก่อน เฮ้ยจะตายตาย เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูกลับก็ได้กูกลับก็ได้ <laughs> เกือบตายงั้นเอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้สำหรับปราสาท Nether ครับเพราะว่า เรา play safe ดีกว่า ขออนุญาตกลับเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าได้ของที่ต้องการแล้วนะครับ อย่างน้อยก็แท่งไฟเดี๋ยวเราก็มาฟาร์มใหม่ได้ ไอ้เหี้ยมันไม่ไหวจริงว่ะแบบโอ้โห เกือบตายแบบเกือบจริงๆอ่ะโอ้โห ใครเห็นก็บอกว่าตายนะครับแต่กูยังรอดมาได้ ดีคืออาหารมันช่วยไว้เว้ยผู้ชมถ้าไม่ได้อาหารช่วยนะ ผมว่าผมตุยแน่ๆจะจบใน part นั้นเลยนะครับครั้งหน้าต้องต้อง option กรอบแบบจริงๆแล้วป่ะนะครับอาจจะหายไปนานนะ part หน้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลุยนรกกันเอ้ยเราจะไปออฟชุดเกราะเยอะเนาะ มันก็ปล้นไปเถอะไอ้ห่ากูไม่สนละ ผมขออนุญาตกลับก่อนแล้วกันนะไม่ไหวจริงว่ะ <laughs> คือถ้าเป็นพวก skeleton ซอมบี้อ่ะมันยังพอมันยังมันยังพอรับได้เว้ยแต่เนี่ยมันคือ ไอตัวแท่งไฟอ่ะผมจำไม่ได้ว่ามันสามารถตีธรรมดาก็ได้บทเรียนบทเรียนนี้จะจดจำไว้ครับ <laughs> เราจะไม่พลาดมันอีกในครั้งที่สองเลยครับ นะครั้งที่สามก็ไม่ควรพลาดครั้งที่สี่ก็ไม่ควรนะครับโอเคเราขุดบล็อก soul sand มาเยอะเนาะเดี๋ยวไอ ไอ skeleton หัว skeleton เนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีว่าจะสู้บอสไหม ผมว่าอยากจะลองสู้นะแต่แบบขอเคลียร์กับบอส Ender Dragon ก่อนแล้วกัน ถ้าเคลียร์ได้ค่อยว่ากันอีกทีเพราะว่าอยากจะลองสู้นะเพราะว่าปกติไม่เคยสู้เลย อ่ะมันยิงมาอีกอ่ะเข้าไปเออ ไอ้นืดอืม โอเค ไปยังไงเดี๋ยวกลับบ้านก่อน นะครับผมก็อาจจะต้องไปโอ้โหแล้วมาแบบดื้อๆด้วยออปชง option แล้วก็ยังไม่พร้อมด้วยแต่ถือว่าผมก็กล้าที่จะทำมันแล้ว <laughs> นี่แล้วแดนแดน slime ไอ้แดน skeleton นี่ก็น่ารำคาญตรงนี้แหละ เดินก็ช้าเป็นเต่าเลยถึงแม้คุณจะเล่น Minecraft เก่งขนาดไหนก็ตามเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณมาพลาด ในโหมด hardcore เนี่ยถ้าคุณพลาดคุณก็จบแค่นั้นเองถ้าคุณจะรักโลกนี้ใช่ไหม แนะนำว่าให้คุณไปเล่นโลกสองจะดีกว่าเอ้ย save สำรองไว้ดีกว่าเพราะแต่มันอยู่ไหนวะ อ๋อมันกลับมันกลับประตูนรกแล้วเหรอ ไม่มี เฮ้ยมึงกลับบ้านเหรอ หืม ไปกลับเอาลงไป <laughs> ไปกลับมาบ้านแล้ว เอาเอาเละหมดแล้วเอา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  อืมไอพวกนี้ เคลียร์ข้าวหนึ่ง โอเคโอ้โหมึงทำลายแปลงข้าวกูหมดเลยอ่ะ ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผมต้องอาจจะต้องปรับปรุงตรงนี้ใหม่ไม่ให้พวก villager มันมาเดินเล่นเพราะว่าเดี๋ยวทำลายเพาะปลูกหมด ตอนนี้เรามีทั้งบีทรูทมีทั้ง แครอทอะไรอีกอะ แครอทแต่ potato ไม่มี มี beetroot potato แตงโมฟักทองว่าพร้อมปลูกหมดทุกอย่างแล้วนะผมนะเดี๋ยว อาจจะเห็นผมปลูกแต่ก็เรื่องฟาร์มเหล็กก็ไม่ต้องไปทำฟาร์มเหล็กแล้วเพราะว่าผมมีที่ขุด fortune แล้วเดี๋ยวเราก็จะสบายแบบนี้นะเราทำห้องปลูกในทวารนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดจะมากันอีกรอบก็ต้องทำยากันไฟแล้วแหละจะได้สู้อย่างสบายใจหน่อย เราไม่มียากันไฟแล้วมันสู้ไม่ได้เลยนะผมนะ part หน้าเห็นฟาร์มอะไรเพิ่มมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมก็ ทำขึ้นมาแต่ทำโดยไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปทำเองนะไปดูจากต่างชาติเหมือนเดิมนะก็ผมทำเองไม่เป็นหรอก <laughs> ผมไม่ได้เก่งเรื่องแผงวงจรอะไรเลยของนรกจะใส่ในนี้หมดเลยเราจะไม่ไปปนกับที่อื่นเนาะ ส่วนกระดูกก็เอามานี่ต้องไปตัดต้นไม้เพิ่มอีกเพราะว่าเดี๋ยวจะทำเอ่อแอปเปิลทอง ทำไว้ดีกว่า แอปแอปเปิลทอง enchant ถามว่าทำได้ไหมทำได้มันทำไม่ได้หรอกครับ นอกจากไปเจออย่างเดียวถามว่าเจอได้ที่ไหนก็ไปเจอจากอ่าตาม ผมไปเจอนั้นผมไปเจอจากแถวไหนวะ แถวเรือซากเรือฮะ เรือล่มก็มีโอกาส drop แอปเปิลทองอยู่ แต่ตอนนี้กำลังมืดแล้วเดี๋ยวผมเข้านอนก่อน เดี๋ยว part หน้าคิดอีกทีว่าจะไปไหนนะครับผู้ชมเพราะว่าอาจจะ อ่าอาจจะไปลองไปดูหาปราสาทพิกเลียนไม่ก็อาจจะลอง ลองดูอีกทีว่าจะไปไหนนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนดี เพราะว่า หรืออาจจะไปหาซากเรือร้างดีไหม แต่ก็หลงนั่นเรามีเข็มเทด้วยนี่หว่าเออไม่ต้องกลัวเราเรามี mod OptiFine ตอนนี้ผมรอมันอัปเดตนะผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ผมไม่อยากจะใช้ OptiFine ตัวอื่นเพราะว่ามันดูเหมือนมีปัญหาแล้วผมจะพยายาม ใช้ตัวของมันแหละรออัปเดตทีถ้าไม่อัปเดตก็ไม่เป็นไรก็จบโดยไม่ต้องมี shader แหละ เพราะว่าจริงแล้ว shader ทำให้กินสเปคเครื่องเนาะถ้าคอมไม่แรงพอนะครับ คอมหรือโน้ตบุ๊กไม่แรงพอแล้วแต่เนี่ยอย่าไปใช้เลย shader นะครับแต่ถ้าใครใช้แบบแบบก็ไม่มีปัญหาแล้วก็เออก็ใช้ไปเถอะนะไม่มีใครห้ามอะไรเนาะ ทีนี้เราขุดรูกลางไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยขยายเพิ่มก็ได้เอาเท่าที่ปลูกได้ก่อนเพราะว่า เอาอีกส่วนหนึ่งไปทำเป็น Nether wart เนาะ ก็ตึ๊บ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  โอเค เล็กไปป่าวะ อ่ะเอามานี้ก่อนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยมาขยายเพิ่ม มันจะเล็กไปก็ช่างมันเถอะผมค่อยมาอีกทีแล้วกันนี่ ก็ปิดประตูเลยแค่นั้นแหละ ต้องต้องต้องปิดประตูผมต้องปักเอาไว้เพราะว่าจริง Nether ward ปักไม่ปักก็เกิดได้เหมือนกันแต่ว่าผมปักดีกว่าผมกลัว ไอ้พวกมันมันเกิดในในบ้านอย่างเลย นะนะโอเคก็ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็เสี่ยงตายนะครับก็ถือว่า รอดกลับมาได้ก็บุญแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเราเราตุยใน part นี้ ก็จะไม่มี part หน้าใน ในสำหรับ Minecraft Hardcore ใน part ต่อไป ก็สำหรับวันนี้นะก็เราได้เรียนรู้อย่างแรกคือหนึ่งเนี่ยอย่าประมาทเราประมาทกับเมื่อกี้เห็นไหมช็อตที่เราต่อสู้แบบไอตัวเปลวไฟใช่ไหมตัวแท่งไฟอ่ะเอาเกือบตายเลยนะเราไม่ได้เตรียมความพร้อมเรื่องชุดเกราะด้วยเพราะว่าชุดเกราะเราจะออฟมันไม่ค่อยดีเห็นไหมมีแค่ป้องกันทั่วไปอ่ะมันไม่มีแบบกันไฟกันระเบิดเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้อันตรายสองคือไม่รู้ตำแหน่งจุดเกิดด้วยว่าเรายืนฟ้าอยู่อาจจะเกิดต่อหน้าก็ได้คือที่จริงนะตัวแท่งไฟเนี่ยมันสามารถเกิดต่อหน้าเราก็ได้ แล้วมันเกิดต่อหน้ามาทำ damage กับเราได้ถือว่าอันตรายมากนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมนะก็ผมไม่อยากจะไปเจอไอ้แม็กสามสามไม่รู้มันชอบมาเม้นอย่างเลยผมต้องไปลบเม้นอีกนะครับนะเจอใหม่ part ต่อไปหรือจะเป็นเกมอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> ฮิ